ของที่มาแจกฟรีวันนี้จะเป็น Xiaomi BlackShark Cooler Fan หรืออุปกรณ์ที่ทำให้มือถือของคุณเย็นลง เฮ้ยเท่อยู่นะ ดูดิ เห็นปะโอ้โห ยังกับโปรเกมเมอร์ แต่ผมเห็นมีในวิดีโออ่ะ มันโม้ว่า โอ้โห ถึงกับขั้นไอ้น้ำน้ำแข็งเกาะเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเนาะ ด้วยความเร็วของพัดลม หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ มันเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ มือถือคุณนะแต่ก็มาเจอความจริงที่น่าเศร้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงแจกฟรีกันอีกแล้ว ของที่มาแจกฟรีวันนี้จะเป็น Xiaomi BlackShark Cooler Fan หรืออุปกรณ์ที่ทำให้มือถือของคุณเย็นลง นอกจากที่คุณเล่นเกมจะหัวร้อนแล้วนะครับ คุณอย่าปล่อยให้มือถือคุณร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมีอุปกรณ์ที่ทำให้มือถือคุณเย็นลง มาแจกเพื่อนๆกันนะครับ เอาละอย่าไปรอช้ามาแกะกันเลย Xiaomi BlackShark Cooler Fan นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่า ถ้าไปหาบางร้านก็อาจจะลดเหลือ พันหนึ่งเก้าร้อย ประมาณนี้เนาะ อ่ะ มาดูหน้าตาของมัน ก็อืมก็แพ็คมาอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาแกะต่อ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ จะมีเขียนว่า Black Shark Fan Cooler เห็นไหมเห็นไหมอ่า กล่องก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาสีขาว มีการซีลพลาสติกมาอย่างดี ชึบ อ่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวกล่องมันนะครับ เดี๋ยวมาแกะข้างในต่อกัน เรียบร้อย จากนั้นก็ ชวบงอ ดูดีดูดี ใช้ได้ ฮึบ ก็จะมี ในกล่องก็จะมีแค่ตัว Cooler Fan เลยนะครับ ก็ สายชาร์จล่ะ มีไหม <gasps> ไม่มีสายชาร์จมาให้ มีแต่คู่มือนะครับ เอ๊ะ แล้วมันต้องมีชาร์จอะไรยังไงหรือเปล่า อ๋อ นี่ครับ มีพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนสายเนี่ยอาจจะต้องไปหาซื้อกันเอาเองเนาะ ก็หน้าตามันต้องบอกเลยครับว่า ไม่กองแกงนะ เห็นปะ มันแบบมันแน่นอะเออ เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาแน่นหนานะครับผม แล้วก็เวลาใส่มือถือคงนี้มั้ง นี่ยืดเอา นะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาไอ้ Black Shark Cooler Fan เนี่ยมาติดกับมือถือดูว่าจะออกมาเป็นยังไง ฮึบ ไหนลองใส่ดิ ต้องใส่ด้านบนหรือด้านล่างยังไงเนี่ย ตามหลักการแล้วผมคิดว่าควรจะแปะอย่างนี้นะครับ ลองกางดู ฮึบ อ่ะ เฮ้ย เท่ปะ เฮ้ย เท่อยู่นะ ดูดิ เห็นปะ มันนูนๆออกมา แล้วก็มีพัดลมติดด้านหลัง โอ้โห ยังกับโปรเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกดเปิดพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไง จะมีสวิตช์เล็กๆอยู่ตรงฝั่งนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่เลยครับ กดเปิด สาม สอง หนึ่ง แปะ ฮะ เฮ้ย ไม่ติดว่ะ เฮ้ย ไม่ติดจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยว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  what happened what เอาละครับ ก็เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าในเครื่องไม่มีแบตมาให้ ตอนแรกคิดว่าในตัวของมันเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ชาร์จมาแล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่า ไม่มีนะครับ เพราะงั้นใครที่หวัง ที่จะซื้อมาใช้เลยนะครับ ก็ไปชาร์จแบตก่อนค่อยใช้อ่ะตอนนี้ผมทำการเสียบสายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เข้ากับตัว Black Shark Xiaomi Cooler Fan เอออะไรก็แล้วแต่นะครับ ชื่อยาวมากเนาะก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็ใช้ตัว Xiaomi Cooler Fan บาบาบานะ เออ นั่นแหละ เราจะลองมาเปิดสวิตช์พร้อมกันนะครับปั๊บ กดละ เสียงเงียบมากนะครับ เอาเป็นว่า เปิดแล้วบางทีไม่รู้เลยว่าเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่านี่จะเห็นสังเกตได้ว่าใบพัดเนี่ย หมุนติ้ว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 นะครับ โดยตามสเปคมาแล้ว มันสามารถลดอุณหภูมิมือถือของเราได้ถึง สิบ องศานะครับ สิบ องศานี่ฟังเหมือนน้อยนะ แต่ว่า สิบ องศามันสามารถทำให้คุณจากมือถือร้อนกลายเป็นอุ่น หรือจากมือถืออุ่นๆของคุณกลายเป็นมือถือเย็นได้เลยเนาะ อุณหภูมิมือถือนะครับมีผลต่อการทำให้แบตของคุณ หนึ่งเลยเสื่อม สอง นะครับตัวเกมคุณจะช้าลงแน่นอน ถ้ามือถือคุณร้อนนะครับ ด้วยระบบป้องกันไม่ให้มือถือระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ลดการทำงานของมือถือคุณลง เกมคุณก็จะกระตุกนะครับ ถ้าคุณปล่อยให้มือถือร้อน เพราะฉะนั้นก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็สามารถช่วยคุณได้นะครับ แล้วก็ ถามว่ามันหนักไหม ไม่รู้สึกอะไรนะครับ ตอนถือเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเล่นนานๆจะเมื่อยไหมอาจจะต้องลองไปเล่นดูสักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมลองถอดมานะครับ แล้วก็มาลองจับด้านหลังดู ก็จะเห็นได้ว่า หู เย็นว่ะ เย็นจริง เย็นจริง ไม่ล้อเล่นนะนี่เย็นเลยเห็นปะ ดูดิ ไอ้น้ำเกาะเลยอะ เอ้ย ไม่ใช่แล้ว <laughs> น่าจะขี้มือนะครับ ไม่ใช่ไอ้น้ำเออ ขี้มือขี้มือ แต่ว่า ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าเอาว่ามันเย็นนะเออไอ้น้ำกงไม่ต้องไม่ต้องถึงไอ้น้ำเกาะแล้วครับ เดี๋ยวมันชื้นเข้ามือถือเปล่าๆเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปติดเล่นเกมดู แล้วก็มา feedback ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง พอดีเมื่อกี้จะใช้แล้วก็ไปสังเกตนะครับว่า มันน่าจะเย็นได้มากกว่านี้อีก เนื่องจากว่า ผมไม่ได้แกะฟิล์มนะครับ เขาจะมีเขียนว่า please remove the protective film before use นะครับ มันจะมีฟิล์มเป็นแผ่นพลาสติกบางๆ ป้องกันไว้อยู่เนาะ เออ เอาเป็นว่าสบายใจมือหนึ่งแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะกลายเป็นของมือสอง เพราะว่าผมจะแกะแล้ว เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันนะครับฮึบนี่นะครับ ดูดูดู แวบ โบ๊ะโอ้ ความเย็นจะเพิ่มขึ้นไปอีก โอ๊ยโอ๊ยติดเดี๋ยวลองมาเปิดดู ฮึบแหมเป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้วจับสิ เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเย็นได้ถึงขนาดไหนนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ลบสิบองศาแน่นอนจากอุณหภูมิมือถือคุณนะครับถ้าคุณเอาไปใช้ แต่ผมเห็นมีในวิดีโออ่ะมันโม้ว่าโอ้โหถึงกับขั้นไอ้น้ำน้ำแข็งเกาะเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเนาะเอาล่ะเดี๋ยวลองไปใช้ดูแล้วเดี๋ยวจะมา feedback เอาละครับเดี๋ยวเราก็มาสรุปเจ้า Xiaomi BlackShark Cooler Fan อันนี้กัน หลังจากที่เล่นนะครับก็มาทำให้มือถือคุณเย็นลงแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าพอเราเปิดเจ้าสวิตช์เนี่ยด้วยความเร็วของพัดลม หกพัน รอบต่อนาทีนะครับยังไง มันเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับมือถือคุณนะเออเพราะงั้นหายห่วงเรื่องนี้นะแต่ก็มาเจอความจริงที่น่าเศร้านะครับผมเพิ่งบรรลุว่า คุณจะต้องเสียบสายชาร์จเวลาเล่นตลอดเวลานะครับไม่ได้มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวตอนแรกนึกว่ามีแบตเตอรี่ในตัวแบบชาร์จได้อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงน้ำหนักเบาเพราะว่ามันไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับคุณต้องเสียบสายชาร์จซึ่ง ถ้าคุณเสียบสายชาร์จหนึ่งอันแล้วต้องมาเสียบอีกหนึ่งอัน มันจะ <laughs> มันจะพลุงพลังไปไหมมันจะเยอะเกินไปไหมครับแต่ผมคิดว่าสำหรับคนไม่ซีเรียสนะครับเออกูจะเสียบสี่สายก็ได้เสียบอีกสี่สายยังได้เลยนะก็ก็ใช้ไปนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะก็จะติดมือนิดนึงนะครับอ่าเราต้องมีสายนี้หนึ่งอันสายนี้หนึ่งอันแต่ผมคิดว่าไอ้สายตรงกลางเนี่ยเราคงไม่ไปโดนมันอยู่แล้วเนาะคงมีค่าเท่าเดิมนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักอะไรมากเนาะมันเป็นพลาสติก นะครับที่มีความแน่นหนาอย่างดีเอาล่ะนะครับสำหรับใครที่สนใจ Xiaomi BlackShark Cooler Fan นะครับผมไม่ขายนะครับผมแจกฟรีชิ้นนี้เลยนะครับเป็นชิ้นที่แกะกล่องมาพรีวิวรีวิวตัวนี้นะก็ไปทำตามกติกานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาจับฉลากลุ้นกันว่าว่าอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อสายเกมมิ่งโดยเฉพาะนะครับสำหรับชาวเกมเมอร์อย่างเราๆแล้ว มันจะตกไปอยู่เป็นของใครนะครับไปทำตามกติกาแล้วเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับบ๊ายบาย
และสำหรับคนที่อยากได้ของที่เราเพิ่งแกะกล่องไปในคลิปวิดีโอนี้ ให้ทำการกดถูกใจแฟนเพจ Facebook คุงและกดติดตามช่อง YouTube คุง และทำการกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ จากนั้นแสดงความคิดเห็นว่าทำไมถึงอยากได้ของในวิดีโอที่เราเพิ่งแกะกล่องไป และต้องเปิดเผยชื่อได้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้ส่งให้จริง ทางเราจะไม่รับผิดชอบ ไม่ว่าเกิดปัญหากรณีใดๆ ผู้รับต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด กรณีที่มีการแสดงความคิดเห็นมากกว่าหนึ่ง เราจะทำการไลฟ์สดจับฉลากเพื่อความโปร่งใส แล้วถ้าหากคุณเคยได้รับรางวัลมาก่อนแล้ว คลิปนี้คุณก็ยังสามารถรับรางวัลได้อีก หลังประกาศรายชื่อผู้โชคดีให้ทำการยืนยันภายใน สาม วันมาที่อีเมลหรือแฟนเพจ Facebook คุง หากไม่ทำการยืนยันเราจะทำการเลือกผู้โชคดีคนต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ